ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 9 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอเอาเรื่องยังไงงานนี้แมนยูพร้อมทุ่มกว่า 50 ล้าน กระชากกองหลังสปอร์ติ้งลิสบอนอุดแนวรับนะ โดยงานนี้ทางแมนเชสเตอร์นะฮะสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า 50 ล้านปอนด์คว้าตัวอุสมัน คีโอมองเดกองหลังดาวรุ่งทีมไอวอรี่โคสต์ของสปอร์ติ้งลิสบอนไปร่วมทีม โดยการรายงานข่าวจากระบุเลยว่าเอริกเทนฮากนายใหญ่แมนยูต้องการปราการหลังสายเลือดใหม่เข้ามาสานงานต่อจากทางราฟาเอลวารานและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ที่อายุ 30 ปีทั้งคู่โดยชื่อของดิโม มองสเต้เนี่ยอยู่ในข่ายที่สนใจอย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันเองเทนฮากยังเจอปัญหาใหญ่ในแนวรับหลังจากที่ลิซันโดมาร์ติเนสเซนเตอร์ฮาฟชาวอาร์เจนตินโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บพักยาว 3 เดือน ซึ่งทำให้อาจจะเดินเครื่องล่าตัวดิโอมองเด้มาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าทันทีนับตั้งแต่ย้ายจากทางมิดเทิลแลนด์ในลีกเดนมาร์กมาเล่นกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อปี 2022 ดิโอมองเด้วัย 19 ปีก็ได้กลายเป็นตัวหลักในแดนหลังของทีมมาโดยตลอดโดยลงสนามไปรวมทุกรายการ 44 เกม และก็ซัดไปแล้วมากถึง 4 ประตู อย่างไรก็ตามนอกจากแมนยูแล้วบาเยิร์นมิวนิกและก็ทางเรอัลมาดริดก็สนใจดิโอมองเต้เช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้นะผมแมนยูออกล่าอีกครั้งนะฮะขนาดยังไม่ถึงตลาดเดือนมกราคมเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ผีเตรียมมอบสัญญาใหม่ตอบแทนลินเดเลิฟ โดยแมนเชสเตอร์นะฮะเตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ ให้กับทางวิกเตอร์ ลินเดเลิฟปราการหลังทีมชาติสวีเดนที่มีบทบาทไม่น้อยในทีมของเอริกเทนฮากโดยทางลินเดเลิฟเองมีปัญหาปัจจุบันเข้าสู่ปีสุดท้ายหรือว่ามีอายุสัญญาจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2024 แต่ว่าแมนยูเองยังสามารถนิ่งนอนใจได้เพราะมีเงื่อนไขในการต่ออายุสัญญาอีก 12 เดือนหรือไปสิ้นสุดในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2025 ซึ่งสโมสรกำลังจะใช้เงื่อนไขดังกล่าวในครั้งนี้โดยทางเดลิเมลนะผมสื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์นะฮะ กำลังพิจารณามอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางลินเดเลิฟหลังจากที่มองเห็นถึงความสำคัญในช่วงต้นฤดูกาล 2023 ที่ลงสนามไปถึง 10 จากทั้งหมด 11 เกมรวมทุกรายการโดยการลงตัวจริงมากถึง 7 เกมด้วยกันนั่นเป็นเพราะแผงหลังทยอยกันบาดเจ็บหลายต่อหลายคนในขณะนี้โดยกันที่ทางเซนเตอร์วัย 29 ปีรายนี้เพิ่งจะถูกจับยืนแบ็กซ้ายตอนเริ่มเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูพลิกชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยได้ 2 ประตูนะฮะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 90+3 และก็ 90+7 โดยก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าลินเดเลิฟเนี่ยจะหมดอนาคตในทีมของเทนฮากไปแล้วจากการที่มีลิซันโดมาร์ติเนสกับทางราฟาเอลวารานยืนขวางทางหน้าอยู่และก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ปฏิเสธในการย้ายทีมของทางเวสต์แฮมแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่อาการบาดเจ็บในแนวรับหลายคนทำให้กองหลังทีมชาติสวีเดนถูกเลือกลงเล่นอย่างสม่ำเสมออีกครั้งในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันครับ อะไรยังไงชไมเคิลไม่เข้าใจว่าทำไมแม็กทอมโดนลดบทบาทในครั้งนี้ โดยการที่ทางปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูคนดังไม่เข้าใจว่าทำไมสกอตแม็กโทมิเนยังถูกลดบทบาทเพียงแค่ตัวสำรองภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากโดยแข้งทีมชาติสกอตแลนด์ลงมาทำคนเดียว2ประตูในช่วงทดเจ็บนำทีมแซงชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวถูกโยงเรื่องการปล่อยออกจากทางทีมอยู่ตลอดนะฮะในช่วงตลาดเปิดและก็เกือบจะได้ย้ายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้ชไมเคิลไม่เข้าใจว่าทำไมแม็กโทมิเน่ถึงได้รับการปฏิบัติเช่นนี้เขามีศักยภาพในการทำแบบนั้นได้ผมไม่เข้าใจว่าโค้ชกำลังทำอะไรอยู่สกอตแม็กโทมิเน่ถูกโยงเรื่องของเขาออกจากทางทีมมาทุกซัมเมอร์ซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจเลยจริงๆเขาเป็นผู้เล่นที่น่ามหัศจรรย์ใจนะคุณเองก็เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์คุณต้องการนักเตะที่สามารถเล่นตำแหน่งต่างๆได้ซึ่งสามารถลุกจากมานั่งสำรองและก็เปลี่ยนเส้นทางของเกมได้และแน่นอนว่าเขาคือหนึ่งในนั้นคุณดึงนักเตะเข้ามาและก็คุณก็นั่งอยู่ตรงนั้นพร้อมเครื่องหมายคำถามทำไมนักเตะคนนั้นจึงได้อยู่ตรงนั้นกันแน่นะ แต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้มีคำถามเกิดขึ้นกับแบ็คทอมแล้ว เรามาดูข่าวจอมานกันครับอะไรยังไงพูดได้ไหมเป๊ปตอบแล้วจังหวะเดือด2แข้งแมนเชสเตอร์ซิตี้หวิดดับนะฮะโค้ชอาร์เซนอลในขณะนี้ โดยงานนี้ทางกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอบแล้วจังหวะเดือด2ลูกทีมหวิดซัดนะฮะโค้ชอาร์เซนอลหลังแพ้ในพรีเมียร์ลีก2นัดติดต่อกันแล้วโดยงานนี้เป๊ป กาเดราผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งบุกไปแพ้อาร์เซนอล 0-1 ทำให้เรือใบสีฟ้าแพ้ในลีก2นัดติดต่อกันหลังจากสัปดาห์ที่แล้วก็แพ้วูฟแฮมป์ตัน 1-2 มี 18 แต้มเท่าเดิมหล่นมาอยู่อันดับ 3 ส่วนปืนใหญ่มี 20 แต้มขึ้นมารั้งอันดับ 2 ต่อจากทางสเปอร์ที่มีแต้มเท่ากันหลังจากที่ผลต่างประตูได้เสียแต่ยิงน้อยกว่าสเปอร์ได้ถึง 18 เสียไป 8 อาร์เซนอลได้ 16 เสียไป 6 ในขณะนี้ โดยหลังจบเกมมีจังหวะปะทะเดือดกันระหว่างทั้งสองทีมโดยไคส์วอลเกอร์แบ็คขวาของแมนซิตี้ที่กำลังหัวเสียกับความปราชัยในเกมนี้มีการปะทะคารมกับทางนิโคลัสโจเวอร์โค้ชลูกเซตพีซของอาร์เซนอลซึ่งเคยเป็นทีมงานเรือใบสีฟ้าช่วงปี 2019-2021 ทั้งคู่ใช้หน้าผากนันหน้ากันนะฮะก่อนจะโต้เถียงอะไรบางอย่างแต่ก็มีการชี้หน้ากันด้วยทำให้เออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงของแมนซิตี้พยายามดึงไคส์วอลเกอร์ออกมาแต่ก็เกือบจะมีเรื่องเองด้วยก่อนที่ทั้งสองทีมและเจ้าที่รักษาความปลอดภัยประจำสนามอาร์เซนอลจะเข้ามาแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันแม้ว่าจะยังมีการปะทะคารมกันในระหว่างเดินเข้าอุโมงค์ในครั้งนี้ก็ตามทีนะด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองถูกสื่อมวลชนถามว่าจังหวะปัญหาดังกล่าวนี้เกิดจากอะไรแต่กุนซือแมนซิตี้กลับยิ้มเล็กน้อยและตอบกลับว่าผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นแต่พวกเขาอาร์เซนอลนั่นแหละที่รู้เรื่องนี้ขณะที่มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลก็ออกมาบอกว่าเขาไม่เห็นเหตุการณ์นะและไม่รู้เรื่องในภายหลังรวมถึงไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดอะไรกันขึ้นซึ่งยังต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีการพิจารณาเหตุการณ์ย้อนหลังในครั้งนี้หรือไม่นะผมเป็นว่างานนี้คู่นั้นก็เดือดพอๆกันนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสู่คดีสารกระตุ้นพอบ็อกบ้าตรวจเข้มครีมบำรุงอาหารเสริมยกบ้านเลยนะโดยกันนี้เดลี่เมลนะฮะสื่ออังกฤษระบุได้ว่าพอบ็อกบ้ากำลังตรวจครีมบำรุงและก็อาหารเสริมทุกชนิดในบ้านหลังเจ้าตัวนั้นกำลังตกเป็นประเด็นฉาวเกี่ยวกับการใช้สารกระตุ้นในครั้งนี้ โดยพอบ็อกบ้ากองกลางชาวฝรั่งเศสกำลังไล่ตรวจครีมบำรุงและก็อาหารเสริมทุกชนิดของตนเองในบ้านเพื่อที่จะหาข้อแก้ต่างไปสู้กับข้อกล่าวหาที่เขาโดนกล่าวหาว่าใช้สารกระตุ้นตามการรายงานของเดลี่เมลสื่อของประเทศอังกฤษย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมามีการเปิดเผยว่าป็อกบ้าถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นประเภทเทสโตเทโรนซึ่งเป็นสารต้องห้ามในอิตาลีจนทำให้เขาถูกสั่งห้ามลงเล่นเป็นการชั่วคราวโดยเป็นที่เชื่อกันว่าป็อกบ้ารับสารนั้นตอนไปเที่ยวที่สหรัฐอเมริกาซึ่งที่นั่นสารประเภทดังกล่าวนั้นไม่ได้สั่งห้ามใช้โดยตอนแรกเนี่ยป็อกบ้ายังมีจังหวะหรือว่ามีหวังที่จะกลับมาได้เพราะมันยังมีขั้นตอนที่เรียกว่าการตรวจตัวอย่างที่2อยู่โดยมันต้องให้ผลตรวจรอบนี้เป็นบวกอีกครั้งถึงจะยืนยันได้เลยว่าป็อกบ้านั้นมีสารนั้นอยู่ในร่างกายจริงๆเมื่อวันที่6ตุลาคมที่ผ่านมาและมีการเปิดเผยว่าตรวจรอบที่2ของป็อกบ้าก็เป็นบวกทำให้ตามกฎหมายแล้วเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงจนต้องโดนแบนยาวกระทั่งล่าสุดทางเดลี่เมลนะฮะบอกว่าป็อกบ้ายังคิดที่จะสู้คดีอยู่ด้วยการที่ไล่ตรวจครีมบำรุงและก็อาหารเสริมที่บ้านของตนเองเพื่อที่จะยืนยันว่าตนเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์แถมเขาเองนั้นยังถึงขั้นตรวจอาหารเสริมของภรรยาด้วยเผื่อว่าจะมีการปนเปื้อนเกิดขึ้นในครั้งนี้ แต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงนะฮะพี่ป๊อกของเรานั้นก็รู้สึกว่าปวดหัวเหลือเกิน เรามาดูข่าวจอมากันครับ เอาละยังไงอยู่ไม่ได้แล้วสื่อดังเผยหนึ่งยักษ์ใหญ่สนใจจะคว้าซานโชจากแมนยูช่วงมกราคมนี้ โดยงานนี้ทางเดอะซันสื่อชื่อดังของอังกฤษนะฮะออกมาประโคมข่าวมาว่าเจดอนซานโชปีกเจ้าปัญหาของแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมจะอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปเล่นกับทางจูเวนตุสในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีซึ่งงานนี้ดาวเตะวัยฉ่ำปีรายนี้จะหมดนะฮะอนาคตกับแมนยูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและหวังโดนตัดชื่อออกจากทางทีมและก็ไม่อนุญาตให้เข้าสนามซ้อมของทีมชุดใหญ่ภายหลังจากที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับกุนซือเอริกเทนฮากตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาและก็ปฏิเสธที่จะออกมาขอโทษในครั้งนี้ขณะเดียวกันนั้นในการรายงานข่าวระบุเลยว่ามาซิเมเรโนอาริกีเทรนเนอร์จูเวนตุสกำลังจับตามองสถานการณ์ของซานโชอย่างใกล้ชิดและก็มองถึงความเป็นไปได้ที่จะพาตัวรุกชาวอังกฤษย้ายมาเล่นกับพลพรรคเจ้ามาลายในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้าในเร็ววันอย่างแน่นอนนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ